เมื่อเราแกะกล่อง Jeep ECU นะครับ Mopar ออกมาแล้วนะครับ อย่างที่บอกก็คือว่ามีการงัดกล่องมาก่อนนะครับ อาจจะใช้ไขควงงัดนะครับ อันนี้เป็นรอยเลยนะครับ เป็นรอยวิ่งมาเลย นะครับ อันนี้ดีนะครับ ลายปริ้นตรงนี้ไม่ขาดนะครับ ลายเล็กๆนะครับ ก็รอดไปในส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้คืออะไร นะ C ตัวหนึ่งนะครับ โดนแซะหายไปแล้วนะครับ ไม่มี แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวหามาใส่นะครับ ในส่วนอื่นนะครับของวงจรก็ตามสูตรนะครับ กล่องช็อตปั๊มติ๊กค้างนะครับ ก็คือมาจากกล่อง ECU มีปัญหานะครับ น้ำกรดจาก capacitor นะครับไหลออกมาเต็มเลยนะครับ หมดอายุการใช้งานนะครับ ก็ไหลออกมาสร้างปัญหานะครับ ให้กับ ระบบ จ่ายไฟกับของ ECU นะครับ ก็ทำให้ปั๊มติ๊ก มีเสียง ช็อตค้างนะครับ หรือทำงานค้างนะครับ ปกติมันจะต้องทำงานแล้วตัด นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาซ่อม กล่องใบนี้ดูกันนะครับ ว่าจะฟื้นขึ้นมาได้ไหมนะครับ กล่อง Jeep Mopar นะครับ ทดสอบนะครับกล่อง ECU นะครับ Jeep นะครับกล่อง Mopar นะครับ หลังจากที่เราซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ตอนแรกวงจรจะช็อตมานะครับทำให้เสียงปั๊มติ๊กร้องค้างนะครับ ไม่ตัดนะครับ แล้วก็ไฟ check engine ไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันหลังจากที่เราซ่อมเสร็จแล้วนะครับ on กุญแจนะครับ จะได้ยินเสียงปั๊มติ๊กขึ้นมาแล้วก็ตัดไปนะครับ ไฟ check engine ขึ้นแล้วก็ดับนะครับ ลองสตาร์ทครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ ระบบการชาร์จปกตินะครับ ลองเปิดแอร์นะครับ แอร์ทำงานนะครับ ถ้าแอร์ทำงานก็แสดงเป็นกล่อง MOPAR ของ XJ โฉมเหลี่ยมนะครับ พอเราทดสอบกับรถ XJ โฉมเหลี่ยม ถ้าเป็นกล่อง ZJ แอร์จะไม่ทำงานนะครับ ถ้าทดสอบกับโฉมเหลี่ยมนะครับ ตอนนี้ทำงานพร้อมครบเรียบร้อยนะครับ กล่อง ECU นะครับ Jeep MOPAR นะครับ ใช้กับ XJ โฉมเหลี่ยมปี 9697 นะครับ ตอนนี้ใช้งานปกติแล้วนะครับ หลังจากที่เราซ่อมเสร็จแล้วนะครับ